กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะป๋าตู่ รูตันนะยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้ววันนี้เรามาจัดกับเกม Treasures of Aztec นะหรือขุมทรัพย์แห่ง Aztec นั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกกันบ่อยๆสาวถ้ำนั่นเองนะครับมาเราเริ่มเกมเลยดีกว่านะวันนี้มีทุนอยู่ 1,000 บาทนะบอกเลยนะเป็นทุนที่หนาพอตัวนะ ตอนนี้ bet 50ไปเลยฮะหมุน auto ไปเลยที่10หมุนนะบอกเลย ไปฮะลุยครับบอกเลยฮะรอบแรกไม่ต้องเปิดโบนะฮะ ไปเรื่อยๆฮะ <coughs> อุย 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 คิมซูเรไซ แต่ตอนนี้อยู่ที่2หมุนครับโอ้โหบอกเลยฮะ พลาดหรือเปล่านะ bet 50โอ้โหสวยดิฮะดอกนี้มาสวย จัดไปแล้ว600 บาทนะโอ้โห very good นะ <coughs> ไปฮะหมุน auto ไปแล้ว10หมุนนะแล้วเปิดโบไปด้วยนะบอกเลยสนุกแน่นอนครับเปิดโบครับ โอ้โหสวยงามฮะ เอาอะไรยังไงอะไรยังไงดอกนี้ฮะ คูณ6คูณ6ไปคูณ507 บาทนะ very good นะโอ้โหถือว่าแรกๆเกมก็แสเกมมาดีเอาเรื่องอยู่นะจังหวะนี้แล้วยังไงมาสวยๆ ไหนสิว่าสิกัน ไหนว่าสิมีกันเลยไป ไหนว่าสิฮักแท้ใจ และดอกนี้ยังไงฮะคูณ3สวยดีฮะ225 บาทครับ โอ้โหมาสวยดีครับบอกเลยฮะบอกเลยครับจัดมานุ่มๆฮะโอ้โห345ครับยาวไปฮะยาวไปฮะดอกนี้ยาวไปโอ้โหมาสวยเลยครับบอกเลยฮะ หวานเจี๊ยบครับโอ้โหบอกแล้วฮะ ป๋าบอกแล้วว่าสายเกมมาดีนะ และยาวไปเลยฮะยาวเลยฮะดอกนี้ยังไงโอ้โหจัดมาแบบนุ่มๆก่อนเลยครับ3,050 บาทนะโอ้โหเป็นรางวัล super mega นะโอ้โห มันช่างชื่นใจจริงๆนะโอ้โหบอกเลย <coughs> ก็ bet 50ไปก่อนนะไม่ต้องรีบร้อนนะแล้วหมุน auto ไปที่10หมุนนะไปฮะลุยเลยฮะ บอกเลยครับมันแน่นอนครับกับสาวถ้ำสยิวกิ้วนะโอ้โหกิ้วกิ้วกิ้วนะ โอ้แล้วจัดเมกยังไงดอกนี้ครับ140ครับโอ้โห จัดมานุ่มฮะ very good กันเลยทีเดียวนะ ยาวไปฮะยาวไปฮะดอกนี้ยังไงดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ไปฮะแล้วหมุน auto ฮะที่10หมุนนะ ลุยฮะลุยเลยครับ บอกเลยฮะแสเกมมาดีมากนะกับสาวถ้ำสองใจนะโอ้โหไม่ใช่นะ หลงรักสาวทำสักคน เขาไม่สนใจเรา โอ้โหแต่วันนี้สาวทำมาสนใจนะครับคูณแบบสวยๆไปเลยฮะ โอ้โหแล้วจัดมาอีกแล้วครับนุ่มๆกันไปฮะ 2,800 บาทนะเป็นเงินรางวัล super mega บาทนะโอ้โห แม่คุณลุนช่อนจริงนะดอกนี้นะว่าเจอวันเจี๊ยบฮะ ไปฮะ รอบนี้ bet 100ไปเลยฮะ bet 100ฮะแล้วหมุน auto แล้วที่10หมุนนะ ไปลุยฮะ <coughs> เอาอะไรยังไงอะไรยังไง สวยดิ โอ้โหเจอหวานเจี๊ยบนะ แล้วจัดมานุ่มมา970นะตอนนี้ผมรอหน้าแดงอยู่ฮะ <coughs> หน้าแดงไม่โผล่มาสักทีนะแล้วหมุน auto อีกแล้วที่10หมุนนะ <coughs> ไปฮะไปฮะ ยังไงสวยสวยสวยๆโอ้โหมาแต่หน้าเขียวนะหน้าแดงไม่โผล่นะโอ้โห มาแล้วไปกันต่อเลยฮะหมุน auto เลยที่10หมุนนะ โอ้โหผมรอหน้าแดงนะถ้าหน้าแดงมานะบอกเลยฮะแนะนำให้ซื้อ future ฮะถ้าหน้าแดงโผล่นะ ยังไง ตะกี้ทำท่าจะโผล่นะแต่ไม่โผล่นะ โอ้โหแล้วมาลุ้นกันนะดอกนี้มีโผล่หรือเปล่าฮะหน้าแดงหน้าแดง <coughs> หน้าแดงมีโผล่หรือเปล่าฮะ <coughs> สวยฮะไหลสวยฮะ โอ้โหยาวๆไปฮะ โอ้โหแล้วจัดมานุ่มๆนะบอกเลยฮะ11,450 บาทนะโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้เจอวันเจี๊ยบนะเป็นรางวัล super mega นะ แม่คุณลุนช่องจริงนะ bet 280ไปเลยรอบนี้ฮะรอหน้าแดงนะ รอหน้าแดงจนบวกหมื่นแล้วจากทุนพันนะบอกเลยฮะโอ้โหบอก แม่ถือว่ากระแสเกมมันดีจริงๆนะกับสาวถ้ำนะสาวถ้ำสยิวกิ้ว ไปฮะแล้วหมุน auto ฮะที่10หมุนนะไปลุยเลยฮะ โอ้โหมาสวยๆฮะ แล้วตอนนี้ฮะอยู่ที่6หมุนนะบอกเลยบอกเลย <coughs> ยังไง แล้วผมแนะนำให้เล่นอย่างมีสตินะครับโอ้โหแล้วจะมีสตางค์นะวัยรุ่น ไปสวยๆฮะคูณ4ไปคูณ4ไป โอ้โห 2,352 บาทนะโอ้เชวันเจี๊ยบนะแล้วหมุน auto อีกแล้วที่10หมุนนะโอ้โหรอหน้าแดงนะหน้าแดงไม่โผล่สักทีโอ้โหมาแล้วหน้าแดงครับ แต่ไม่เข้านะโอ้โหเสียดายนะถ้าหน้าแดงมานี่ผมแนะนำเลยให้ซื้อ future นะบอกเลยฮะ โอเจอหวานเจี๊ยบแน่นอนนะ ยังไง รออยู่อะรอหน้าแดงอยู่โอ้โห และกระแสเกมมาดีมากเลยนะกับสาวถ้ำนะ จัดมาอีกนุ่มๆมาโอ้โห6,580มาสวยๆครับโอ้โห โอ้โหแล้วจัดมานุ่มๆกับ combo แบบเน้นๆนะ 21,188 บาทนะโอ้โหเป็นรางวัล super mega นะ แม่คุณ สวยจริงๆนะจัดไปนุ่มเลยนะ แต่วันนี้เราก็มาทุนหนากันด้วยนะ ไปแล้วหมุน auto อีกแล้วที่10หมุนนะ ไปลุยฮะ โอ้โหรอหน้าแดงไปรอหน้าแดงมานะบอกเลยนะบวกมาแบบยับยับแล้วนะ หน้าแดงไม่โผล่แต่บวกสวยๆฮะ อ้าวแล้วยังไงครับตอนนี้อยู่กันที่2หมุนสุดท้ายครับ ยังไงยังไง สวย โอ้โหสวยดีครับจังหวะนี้จัดมาแบบนุ่มๆเลยครับโอ้โหและหน้าแดงโผล่จนได้ครับตะกี้นะ บอกเลยฮะหวานเจี๊ยบแน่นอนเนี่ยโอ้โหแล้วจัดมาแบบนุ่มๆครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดจริงๆนะโอ้โห combo แบบนี้นะ16,000นะเป็นเงินรางวัล super mega นะโอ้โหโอเจอหวานเจี๊ยบนะ มาตะกี้หน้าแดงโผล่แล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาซื้อ future กันเลยนะ สวยงาม มา14,000นะโอ้โห14,000 14,000โหดมากเลยนะ กับ future ฮะ ลดราคาก่อนนะ ไปสักที่ bet 100นะฮะ ซื้อ future 5,000 พอนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ไปเริ่มกันเลยฮะ ไป10หมุนนะลุยฮะ มาดูนะเมื่อกี้หน้าแดงโผล่มานะ สวยงามฮะ310จัดมาก็เลย920นะ บอกเลยฮะบอกเลยครับ บอกเลยฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหคูณ10ไปสวย โอ้เธอหวานเจี๊ยบอ่ะโอ้โห1,200มานุ่มๆเลยฮะรอบนี้ฮะ โอ้โห1,670นะสวยงามพระรามแปดกันไปทีเดียวนะ และเหลือกันที่3หมุนนะมาดูนะ กับการซื้อ future ฮะยังไง ดอกนี้โอ้โหเจมาสวยฮะมา160นะ very good นะ ไปกันต่อฮะไปกันต่อฮะโอ้โหแล้วจัดมานุ่มๆเลยฮะ3,150นะโอ้โหเอเค โอ้โห โอ้โหจัดมานู่นมา46,000นะกับทุน 1,000 บาทนะ โอ้โหเดี๋ยวไงป๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัส